สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแฟนเพจโรงเรียนมนตรีศึกษาและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ผอ.จะมาแนะนำเกี่ยวกับการโหลดแอปพลิเคชัน School Bright ลงในโทรศัพท์ของท่านผู้ปกครองนะคะ เพื่อเป็นการติดตามข้อมูลข่าวสารในการเรียนของเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาเรียน การมาเรียนนะคะ คะแนนความประพฤติ หรือแม้กระทั่งตารางเรียนของนักเรียนก็สามารถเข้าไปดูในแอปพลิเคชันนี้ได้ และเมื่อสิ้นสุดวันแล้วผู้ปกครองสามารถตรวจการบ้านได้ว่าเด็กๆของเรามีการบ้านอะไรบ้างจากแอปพลิเคชัน School Bright ที่ทางโรงเรียนมนตรีศึกษาของเราได้นำมาใช้ในการสื่อสารระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง นอกเหนือจากนี้นะคะ ในวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องสังคมไร้เงินสดของทางโรงเรียนของเรา ตอนนี้โรงเรียนมนตรีศึกษาของเราพยายามตัดระบบเงินสดออกไปนะคะ และใช้สังคมให้เด็กได้เรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม อีกทั้งเด็กๆจะสามารถตรวจสอบได้ว่าเด็กๆใช้แอปพลิเคชัน School Bright แล้วผ่านบัตรประจำตัวนักเรียนเนี่ยเติมเงินตอนเช้าแล้วมีเงินเท่าไหร่ สามารถเช็คได้เองโดยเช็คจากแท็บเล็ตที่โรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้ แล้วเวลาที่เขาจับจ่ายซื้อของอะไรก็แล้วแต่เขาจะสามารถตรวจสอบยอดเงินราคาสินค้าได้ด้วยตัวเอง ที่วิเศษไปกว่านั้นก็คือว่าเด็กๆทานอะไรที่โรงเรียน เครื่องมันจะเด้งไปยังโทรศัพท์ของผู้ปกครองทันที จะมี notification เตือนว่าวันนี้ลูกๆกำลังทานอะไรอยู่ มาโรงเรียนแล้วหรือยัง ซื้อของไปเท่าไหร่ อะไรบ้างเหลืออะไรเท่าไหร่ ผู้ปกครองก็จะสามารถตรวจสอบได้ด้วยความสบายใจ เทคโนโลยีและนวัตกรรมนี้ทางโรงเรียนมนตรีศึกษาได้นำมาใช้ในเทอมนี้อย่างเต็มรูปแบบ 100% นะคะ แล้วในลำดับต่อไปเราจะให้ผู้ปกครองเติมเงินเข้าบัตรประจำตัวนักเรียนเองที่บ้าน เด็กๆไม่ต้องนำเงินมาโรงเรียน ไม่ต้องมาเติมที่โรงเรียนอีกต่อไป อดใจรออีกสักระยะหนึ่งนะคะ ช่วงนี้กำลังดำเนินการอยู่ และสำหรับแอปพลิเคชัน School Bright วันนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดและให้ผู้ปกครองโหลดต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือไปที่ Play Store ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกค้นหาคำว่า School Bright ค่ะ อาจจะเจอโลโก้อย่างนี้นะคะ เป็นรูปนกสีส้ม เสร็จแล้วเราก็กดติดตั้งได้เลยค่ะ หลังจากที่เราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเจอพอเราเปิดเข้ามาจะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ วิธีการเข้านะคะก็คือด้านบนจะเป็น User ค่ะ User ของ School Bright ผู้ปกครองไม่ต้องสมัครใหม่นะคะ ก็คือใช้รหัสนักเรียนเข้าได้เลยยกตัวอย่างของน้องคนนี้นะคะ อันนี้เป็นรหัสนักเรียน 4 ตัวค่ะ ส่วนด้านล่าง Password นี้จะเป็นวันเดือนปีเกิดนะคะ ปีเกิดนี้จะเป็นปีคริสตศักราช อย่างน้องคนนี้เกิดวันที่ 15 เดือนตุลา เดือนตุลาก็คือ 10 นะคะ ปีพศ 255 ถ้าเป็นปีคริสตศักราชก็คือ 2012 ค่ะ พอกดเข้าไปนะคะ หน้าตาแอปพลิเคชันจะขึ้นมาอย่างนี้ ตรงนี้จะบอกอะไรบ้าง จะบอกชื่อของนักเรียน บอกชั้น บอกรหัสนักเรียนนะคะ แล้วก็ตรงหน้าหลักเนี่ย จะบอกยอดคงเหลือตรงนี้จะเป็นยอดที่เหลือในการเติมเงิน หรือว่าการเติมเงินเข้าไปใช้จ่ายในแอปพลิเคชันนะคะ คะแนนตัวนี้จะเป็นคะแนนความประพฤติค่ะ หน้าจอนี้นะคะ เรามีอะไรให้ดูได้บ้าง อีกก็จะมีตารางเรียนนะคะ ถ้าเรากดเข้าไป ก็จะมีบอกว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนักเรียนมีเรียนวิชาอะไรบ้างนะคะ วิธีกลับนะคะ ก็กดลูกศรย้อนกลับนะคะ แล้วก็ตรงการบ้านนี้นะคะ ก็จะมีบอกว่าคุณครูวิชาไหนสั่งการบ้านอะไรนะคะ ในหน้าหลักตรงนี้ และนอกจากฟังก์ชันนี้ก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายค่ะ ให้ผู้ปกครองสามารถเข้าไปลองเล่นลองเลือกใช้ได้นะคะ แต่อีกตัวหนึ่งที่แอดมินแนะนำนะคะ ก็คือในส่วนของรายงานค่ะ รายงานตรงนี้ก็จะมีทั้งรายงานการมาเรียนนะคะ ถ้าเรากดเข้าไปดูที่เห็นสีเขียวๆนี้นะคะ ก็คือการเช็คเวลาเรียนมาเรียนของนักเรียนค่ะ แล้วนอกจากมาเรียนนี้ก็ยังจะมีรายงานการเติมเงิน รายงานการซื้อขาย ถ้าสมมุติเราดูรายงานการซื้อขายเนี่ยนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยว่า จะดูวันไหนที่มีการซื้อขาย วันที่นักเรียนมาเรียนนะคะ จะขึ้นไฟสีเขียวนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยมีการซื้อขายซื้ออะไรไปบ้าง ซื้อ 5 บาท พอเรากดเข้าไปก็จะเจอรายการว่าซื้ออะไรไปอย่างนี้นะคะ สามารถเช็คได้ทุกวันเลยที่นักเรียนมาเรียนค่ะ แล้วมีการใช้จ่ายนะคะ สำหรับต่อไปเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ปกครองไปพบกับการใช้จ่ายภายในโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนมนตรีศึกษา สังคมไร้เงินสด ก้าวทันเทคโนโลยียุค 4.0 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแอปพลิเคชัน School Bright ของเราใช้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่างไรผู้ปกครองลองโหลดลงโทรศัพท์ดูนะคะ แล้วก็ลองเช็คดูว่าแต่ละวันลูกๆของเรามาโรงเรียน กี่โมงมีการบ้านอะไรบ้าง และใช้จ่ายเงินซื้ออะไรไปบ้างนะคะ แอปพลิเคชันนี้เราเชื่อมั่นว่าจะนำมาลดระยะทาง เพิ่มความสัมพันธ์ เพิ่มความอบอุ่นในครอบครัวให้กับท่านผู้ปกครองได้มีข้อมูลในการสนทนาพูดคุยกับลูกๆ เมื่อกลับไปถึงบ้านว่าวันนี้ทานอะไรบ้าง มีการบ้านอะไรบ้าง เป็นการร่วมด้วยช่วยกันตรวจสอบ เพื่อให้เกิดหัวข้อหรือประเด็นในการสนทนา และสามารถที่จะติดตามดูแลเอาใจใส่ลูกๆได้อย่างใกล้ชิด พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ และนวัตกรรมใหม่ๆ ด้านการเรียนการสอน และด้านการพัฒนาโรงเรียนของโรงเรียนมนตรีศึกษาของเราได้ในคลิปต่อๆไป สนใจชอบใจกดไลค์กดแชร์ ติดตามเพจโรงเรียนมนตรีศึกษา เรารักและภูมิใจในโรงเรียนของเราค่ะ